อนุญาตให้นำคลิปไปเผยแพร่ค่ะ
ทุกคนว่าธาตุอาหารมีความสำคัญต่อพืชอย่างไรบ้างคะ และถ้าหากขาดธาตุอาหาร พืชจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นเราจึงต้องมารู้ความหมายของธาตุอาหารกันก่อนนะคะ ธาตุอาหารคือความสำคัญที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืช นอกจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และออกซิเจนแล้ว ก็ยังมีธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืชมากๆเลยค่ะ ธาตุอาหารมีทั้งหมดสี่ธาตุด้วยกันนะคะ หนึ่ง ธาตุอาหารหลัก สอง ธาตุอาหารรอง สาม ธาตุอาหารอิสระ และ สี่ ธาตุอาหารเสริม หนึ่ง ธาตุอาหารหลักมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ส่วนสัญลักษณ์ของไนโตรเจนก็คือ N ฟอสฟอรัส P โพแทสเซียม K ธาตุอาหารรองมีแมกนีเซียม กำมะถัน แคลเซียม สัญลักษณ์ของแมกนีเซียมคือ เอ็ม จี กำมะถัน S แคลเซียม ซี เอ ธาตุอาหารอิสระมีคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน สัญลักษณ์ของคาร์บอนคือ C ไฮโดรเจน H ออกซิเจน O และ สี่ ธาตุอาหารเสริม มี เหล็ก ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม โบรอน สังกะสี คลอรีน และนิกเกิล สัญลักษณ์ของเหล็กคือ เอฟ อี ทองแดง ซี ยู แมงกานีส เอ็ม เอ็น โมลิบดีนัม เอ็ม โอ โบรอน บี สังกะสี แซด เอ็น คลอรีน ซี แอล นิกเกิล เอ็น ไอ ต่อไปเราจะมารู้หน้าที่ของธาตุอาหารหลักกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ขอบพระคุณค่ะ